ในสายป้ารายงานมาว่า นางมะนาวยังไม่ฟื้นไง
ก็มันบอกมาแบบนั้นน่ะ
แล้วนั่นอะไรอ่ะ
นี่
อย่าดึงเครื่องหัวฉันเครื่องหัวฉัน บ้า
แกทำอะไร
ก้าวหนอนมาคืนไง แต่ถ้าเป็นฉันเนี่ย ฉันคงไม่จ้างต่อหรอกนะ ขนาดร้านตัวเองหักหลังได้ ก็คงหักหลังทุกคนได้เหมือนกัน งูพิษที่เลี้ยงไม่เชื่อง ยังไงมันก็ต้องแหวงกัดอยู่ดี เสียแรงที่ย่าดีกับพี่มาตลอด แต่คุณงามความดี ความเมตตากรุณาที่ย่ามีให้พี่ คงซึมซับเข้าไปในหัวใจที่หิวเงินของพี่ไม่ได้ ต่อจากนี้อย่ามาเหยียบที่ร้านมะนาวอีก ทางใครทางมัน ค่ะ ส่วนเธอ เก่งแต่ใช้วิธีสกปรกถ้ามีศักดิ์ศรีก็มาวัดกันทั้งซึ่งหน้า วัดกันที่ฝีมือ อย่าเอาแต่ลอบกัดแบบนี้
อย่าปากดีไปไหนเลยมะนาว ถ้าใครแพ้ จะต้องปิดร้าน
ฉันมีสัจจะพอ เธอล่ะ มีบ้างหรือเปล่า
อืม
เอาละครับการแข่งขันกำลังสิเริ่มขึ้นแล
ไป้
ว
ไปลูกไป
ประคองเขาด้วยสิ เออ
เฮ้ยมะนาวมะนาว มะนาว ไหวแน่นะครับ
ไหวค่ะ
ผมว่านั่งพักก่อนดีกว่าครับ
คุณแล้วครับ ดีขึ้นบ่ครับ
พี่แห้ว มะนาวขอโทษนะ ที่เข้าใจผิดว่าพี่แห้วเป็นสายให้ป้าม้อย มะนาวกับกร แอบตามพี่แห้วไปที่ร้านกาแฟ เห็นพี่แห้วนั่งคุยกับป้าม้อย เหมือนรับเงินจากป้าม้อย พวกเราก็เลยคิดว่า พี่แห้วเป็นหนอน
อืม นี่น่าล่ะครับคุณมะนาว พักหลังๆเนี่ย คุณมะนาวเนี่ยเลี้ยวเบิ่งนาแห้วเนี่ยคือบ่อยากเลี้ยวเบิ่งกันเนี่ยครับ เลี้ยวเบิ่งกับบ่เต็มตาเพราะเรื่องนี้บ่ครับ
พวกเราขอโทษนะพี่แห้ว ที่เข้าใจพี่แห้วผิด
บ่เป็นหยังหรอกครับคุณมะนาวครับ พี่แห้วเนี่ยบ่ได้คิดอีหยังหลายคุณมะนาวก็คือกันเศร้าคิดได้แล้วครับ บ่เป็นหยังดอกเนาะ